ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของสายไฟเยอะแยะไปหมดเลยมันก็เป็นปัญหาในส่วนของภาพลักษณ์ของถนนข้าวสาร
สายสื่อสารเนี่ยในโซนของถนนข้าวสารเนี่ยรกรุงรังนะครับทาง NT ก็ร่วมกับทางกทมนะครับจัดทำโครงการ Neutral Last Mile เพื่อปรับปรุงสายสื่อสารเนี่ยให้ดูสวยงามมีภาพลักษณ์ที่สวยขึ้นครับ
ก็จะได้เรื่องของภูมิทัศน์ฐานภาพที่สวยงามนะครับ ก็ได้รับความปลอดภัยเกี่ยวกับสายสื่อสารนะครับ ที่ไม่หล่นหรือเกี่ยวทำความไม่ปลอดภัยแก่ประชาชน
ครับผมสง่าเรืองวัฒนกุลครับนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารครับแล้วก็เป็นผู้ประกอบการด้วยบนถนนข้าวสาร จริงๆถนนข้าวสาร 400 เมตรเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับโลก นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกชาตินะครับจะต้องแวะมาสัก1วันบนถนนข้าวสารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถนนข้าวสาร 400 เมตรเนี่ยเราค่อนข้างสร้าง ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร เอาจริงๆแล้วเป็นเรื่องของทัศนียภาพนะครับแล้วก็พื้นโดยรวมก็คือเป็นสถานบันเทิงนะครับเป็น walking street เวลาคนนักท่องเที่ยวมาถนนข้าวสารวันหนึ่ง 20,000 กว่าคนเนี่ยก็จะมีการถ่ายภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายภาพก็จะไปติดเรื่องของสายไฟซึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ที่ดูแล้วเราวันนี้เราอยู่ในยุค 66 แล้ววันนี้มันไปไกลมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์ของถนนเนี่ยมันต้องดูให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของสายไฟเยอะแยะไปหมดเลยมันก็เป็นปัญหาในส่วนของภาพลักษณ์ของถนนข้าวสารแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราติดธงติดอะไรเวลาเทศกาลก็จะมีปัญหาเรื่องของสายไฟซึ่งมาทำให้มันมีปัญหาในการติด เทศกาลต่างๆ
จากการที่สายสื่อสารเนี่ยในโซนของถนนข้าวสารเนี่ยรกรุงรังนะครับ ทาง NT ก็ร่วมกับทางกทมนะครับจัดทำโครงการ Neutral Last Mile นะครับเพื่อปรับปรุงสายสื่อสารเนี่ยให้ดูสวยงามมีภาพลักษณ์ที่สวยขึ้นนะครับสำหรับชาวต่างชาติเนาะ สำหรับคุณภาพที่ได้จากการทำ Neutral Last Mile เนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นโอเปอเรเตอร์เดียวที่บริหารจัดการในโซนของถนนข้าวสารตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพได้ทั้งภาพลักษณ์และการตรวจแก้นะครับ
ครับในส่วนการประโยชน์ของ Neutral Last Mile นะครับ ในส่วนของผู้ประกอบการครับที่เราให้ทาง NT ได้จัดการนะครับ ก็จะได้เรื่องของภูมิทัศน์ฐานภาพที่สวยงามนะครับ เหมาะสมกับการที่มาท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ ในส่วนของประชาชนหรือผู้ประกอบการเองที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็ได้รับความปลอดภัยเกี่ยวกับสายสื่อสารนะครับ ที่จะห้อย หล่นหรือเกี่ยวทำความไม่ปลอดภัยแก่ประชาชน และอย่างหนึ่งเก็บเป็นความสวยงามของแต่ละร้านค้าได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Operation นะครับก็เรื่องของการลงทุนนะครับ ก็เรามาใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับทำให้มีการลดต้นทุนนะครับ เรื่องของการสร้างข่ายสายแล้วก็เรื่องของการบำรุงรักษานะครับทำให้ต้นทุนในการดำเนินการต่างๆเนี่ยลดลงนะครับฮัน Neutral Last Mile จะเป็นประโยชน์กับการพื้นที่ที่ปิดตลอดไปครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง NT นะครับที่มาปรับทัศนียภาพนะครับให้กับถนนข้าวสาร ซึ่งมันเป็นหน้าตาของประเทศหน้าตาของกทมนะครับหลังจากที่ทาง NT ได้เอาสายลงดินทั้งหมดแล้วเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของถนนดีขึ้น ผมเชื่อว่ามันเป็นการทำการตลาดส่วนหนึ่งให้กับกทมนะครับแล้วก็การถ่ายภาพสถานที่ต่างๆ บนถนนข้าวสารเนี่ยมันก็ทำให้ถนนข้าวสารดูสวยงามนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็สามารถนำไปแชร์ ซึ่งเป็นการทำการตลาดให้กับถนนข้าวสารและกรุงเทพมหานคร
ค่ะ Neutral Last Mile ตอบโจทย์กับหน่วยงานของเราในด้านของระบบสื่อสารนะคะ ซึ่งสามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ค่ะ ซึ่งเป็นการประหยัดทรัพยากรของประเทศนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของทุกโอเปอเรเตอร์ค่ะ แล้วก็สามารถทำให้การบำรุงรักษาสามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดค่ะNT เรามีความพร้อมนะคะในด้านโครงข่ายไม่ว่าจะเป็นท่อร้อยสายหรือโครงข่ายทั้งใต้ดินและบนดินนะคะ พร้อมที่จะให้บริการ Neutral Last Mile ทั่วประเทศนะคะ ทั้งกสทช.กทมนะคะ ทาง NT เรายินดีที่จะร่วมเป็นผลักดันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการนำร่องของการใช้ Neutral Last Mile ค่ะ เชิญชวนให้โอเปอเรเตอร์ทุกรายนะคะ มาเช่าใช้โครงข่ายของ NT นะคะ ผ่านช่องทาง call center 1888 นะคะ หรือติดต่อที่ศูนย์บริการทุกศูนย์บริการได้เลยค่ะ